ในตอนนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไป คุยกับพี่ยศนะครับ หรือว่าโกยศ ว่าไก่เหวินชาง ขาสีดำกับสีเหลืองนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรครับ และไปฟังแนวคิดประเพณีที่ส่งต่อกันมาของคนไหหลำในเมืองไทยว่ามีมุมมองต่อไก่อย่างไรครับ ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ยศนะครับ มาหลายปีมากครับ ซึ่งพี่ยศแกมีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เหวินชางมาอย่างยาวนานมากกว่าผม มากกว่า ห้า ปี
ก็ก็ประมาณนั้นฮะ
สิบปี
พร้อมๆกันแหละ
อยากให้พี่ยศช่วยบอกเล่าจุดเริ่มต้นในการเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไร
การเริ่มต้นของผมได้จากแรงจูงใจอากง ตอนนั้นจะไปเที่ยวเมืองจีน ก่อนไปนี่กงเขาจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับที่เมืองจีนนะ กงก็บอกว่า ไก่บุญเซียวก๊วยอร่อยที่สุด ภาษาไหหลำนะ จีนกลางเรียกเหวินชางนะเหวินชางจีน
เหวินชางจี
ฝังใจกงบอกอร่อย และเราเป็นคนชอบทานไก่อยู่แล้ว
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไป เพราะติดเรื่องโรคระบาดในปี สองพันเก้า
ครับ
โรคซาร์ระบาด จนกงเสียก็ ก็ไม่ได้ไป จึง หาสายพันธุ์ในประเทศไทย ตามหาจนมาเจอคุณเกตนะฮะที่อยู่นครสวรรค์
ครับ
ตอนนี้ก็น่าจะ หกเจ็ด ปีแล้วนะมั้ง ก็เลี้ยงมา แล้วก็ได้สายพันธุ์มาเพิ่มจากเบเดเตียง ภาษาไหหลำแปลว่าว่าลุงฮะ
อยากจะให้พี่ยศบอกเล่ามุมมองวิถีชีวิตวัฒนธรรมบริบทของคนไหหลำเนี่ยที่มีต่อไก่เหวินชางนะครับ หรือว่ามีต่อไก่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับพี่พี่ยศครับ
เรื่องไก่คนไหหลำให้ความสำคัญมากตั้งแต่การเลี้ยงขุน
ครับ
ขุนเพื่อที่จะได้รสชาติไก่ที่ดีขึ้น ไขมันที่แทรกซึมเข้าไปในเนื้อ
ครับ
ทำให้ไก่นี่ลดความเหนียว จะหอมกว่าเราเลี้ยงในอุตสาหกรรมทั่วไป คนไหหลำนี่ก็จะประณีตในการ ในการเลี้ยง ในการต้ม
ครับ
ต้มไก่ต้องต้มให้สวย คงสภาพเดิมที่เราเอาลงไป ก่อนที่เราเอาลงไปต้มในหม้อ
ครับ
หนังห้ามแตก เราจะส่งไปให้เจ้า จะส่งไปให้บรรพบุรุษต้องสวย หนังแตกไม่ได้ เขาถือมาก คนไหหลำ <laughs> ลูกค้าบางท่านนี่เน้นมาเลย โก้ต้องอย่าให้หนังแตกนะ
ฮะ
จะเอาไปไหว้บรรพบุรุษ เรื่องไก่นี่ต้องยกให้ ให้เขาจริงๆ คนไหหลำเนี่ย ปะ ประนีประนอมมาก
เรื่องขาไก่ที่มีสีดำเนี่ยคนไหหลำมองว่าแตกต่างจากไก่เหวินชางที่มีขาสีเหลืองยังไงครับ
เรื่องขานี่ในตามตำราผู้ใหญ่ที่ที่บ้านได้สอนมา
ครับ
ว่าไก่ลักษณะไก่อร่อยอ่ะมันมีหนึ่งคอสั้น
ครับ
ขาสั้น บั้นท้ายมันจะงมงมลงที่สำคัญคือขาดำ ถ้าส่วนมากเราจะเห็นจะมีแต่ขาเหลือง ขาขาว
ครับ
ขาดำนี่หายาก เคยถามญาติที่เมืองจีน เขาว่ามัน มันหายากแล้วก็กินอร่อยกว่า ขาสีอื่นเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ผมดีใจมากเลย
ครับพี่ครับ
ได้ได้เจอ มันเหมือนกับ สิ่งที่เรารอมานาน อยากสัมผัส อยากอยากจะรู้ว่ามันอร่อยจริงๆหรือเปล่า
ครับพี่
ที่เขาว่าอร่อยที่สุด
ครับ
ดีใจมาก ก็เลี้ยงมาเพาะมาจนมันได้อายุที่จะมาประกอบประกอบอาหาร
ครับ
ทำครั้งแรกไม่ค่อยประสบความสำเร็จ เราไม่รู้ว่าไก่เหวินชางเนี่ยต้องต้มยังไงจะอร่อย
ครับ
ก็ก็ต้มเสร็จแล้วประมาณใช้เวลา ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นาที เพราะลักษณะโครงสร้างไก่มันไม่ไม่ใหญ่ ใช้เวลาแค่นั้น เกินนั้นไก่มันจะหมดหวาน ก็ลองมาสับดูแล้วก็ชิมดู อย่างกับหนังกระติก เหนียวก็เลยสาผมเรียกเขาว่าเบเด ท่านมีความรู้ในการเลี้ยงไก่เหวินชางมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เลี้ยงยังไงแล้วก็ต้มยังไงถึงจะได้ไก่ต้มที่ดีออกมา เขาบอกว่าให้เพิ่มเวลาไปสักอีกสิบนาที ก็ลองมาสับดู แต่ที่สำคัญนะครับ ไก่เนี่ยไก่ต้ม ถ้าสุกแล้วต้องเอาขึ้นมา ให้ไก่มันเซ็ตตัว ขึ้นมาจากหม้อแล้วเนี่ย มันยังยังสับไม่ได้ หนึ่งมันร้อนละ
ครับ
สองไก่ยังไม่เซ็ตตัว
ครับ
น้ำในตัวมันยังอยู่ สับแล้วมันสับไม่ได้ จริงๆต้องไว้เป็นชั่วโมง ชั่วโมงถึงสองชั่วโมง แล้วมาสับกิน ถึงจะได้รสชาติ แล้วก็น้ำในไก่มันออกหมดแล้ว ไม่สับแล้วไม่กระเด็น พอต้ม สามสิบ นาทีถึง สามสิบห้า นาที ตามน้ำหนักไก่นะฮะ ดูด้วย กินออกมาก็โอเค ใช่เลย ไก่หนังกรอบ เนื้ออกฉ่ำ ปกติเป็นคนไม่ทานเนื้ออกไก่
ครับ
เพราะมันแห้ง พุ่งไปตรงที่น่องกับสะโพกก่อนเลย แค่แค่เราเปลี่ยนเวลา เพิ่มเวลาขึ้นไปสิบนาทีเนี่ย มันเปลี่ยนความคิดเราเลยว่า ใช่ ที่เขาบอกว่าเป็นไก่ที่อร่อยที่สุด
ครับ
ใช่เลย เนื้อหวานหนังกรอบ ผมไม่กล้าไปไปเทียบกับไก่ชนิดอื่นหรอก ที่ผ่านมาเราได้ทาน
ครับ
มาหลายอย่างแล้ว
ครับ
ที่คือที่บอกว่าผมเป็นคนชอบทานไก่ ไม่ว่าจะไก่
ครับ
ที่ไหนที่บอกว่าอร่อยผมไปทานมาหมด
<laughs> ครับพี่
พอมาเอาไก่เหวินชางมาทานเนี่ย
ครับ
ตอบได้เลยว่ามันมันได้ทุกจุด มันมันตอบโจทย์ทุกทุกอย่าง ตั้งแต่ที่กินไก่มาเนี่ย
<laughs>
ผมว่าไก่เหวินชางเนี่ย ผมจัดให้อยู่ที่หนึ่งในใจ มันคุ้มสำหรับเวลาในการเลี้ยงในการขุน
ครับ
ให้ได้น้ำหนักครับ
ขอบคุณพี่ยศมากนะครับที่เสียสละเวลามาพูดคุยกับผมแล้วในคราวต่อไปก็จะชวนพี่ยศมาพูดคุยในฐานะที่พี่ยศเป็นคนไหหลำจริงๆแล้วก็มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไก่เหวินชางนะครับแล้วก็คลุกคลีกับบริบทสังคมของคนไหหลำในเมืองไทยนะครับ
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ยศมากครับผมขอบคุณพี่ยศครับ
ขอบคุณครับ
และในมุมมองของผมผมคิดว่าพี่ยศนั้นน่าจะเป็นคนแรกนะครับที่จัดจำหน่ายไก่เนื้อ ซึ่งเป็นไก่เหวินชางคนแรกในกรุงเทพครับ